นาโปลีอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับโรดริเกซแม้ว่าเรอัลเบติสคาดว่าจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขาอีกครั้งเมื่อจบซีซั่น เราจะพบเจอกับเขาอีกครั้งเมื่อจบฤดูกาล รามอน อาการอน CEO ของเรอัลเบติสกล่าวผ่านเรดิโอเซบียาเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามโรดริเกซเตรียมที่จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาจย้ายไปยังนาโปลีแบบไร้ค่าตัวหากสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันได้ โรดริเกซดาวเตะวัย 30 ปี ติดทีมชาติไปแล้ว 27 นัด ลงสนามในลาลิก้าไปแล้ว 132 นัด นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในยุโรปเมื่อ 5 ฤดูกาลที่แล้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่กับคลับอเมริกันและติฮัวน่าในลีกาเม็กซิโก และเริ่มต้นอาชีพของเขาที่ริเวอร์เพลทในอาร์เจนตินา นอกจากนี้กองกลางตัวรับรายดังกล่าวยังถูกกล่าวถึงว่าพัวพันกับยูเวนตุสและบาร์เซโลนาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน รายงานข่าววันที่ 18 เมษายน 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ